ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของช่องคืนวันโกน Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ซึ่งถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวของท่านนั้นมากมายหลากหลายเรื่องราวเลยด้วยกัน ในเดือนนี้ถือว่ามีดาวใหญ่ต่างก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตามตำราโหราศาสตร์นั้นค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวใหญ่มีการโคจรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนแปลงราศีรวมทั้งดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่มีอิทธิพลต่อดวงชะตายิ่งนักสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นถือว่าจะมีเกณฑ์ดวงที่แตกต่างไปจากช่วงก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับท่านพูดได้เลยพูดอย่างเต็มปากเลยว่าชาวราศีพิจิกท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างภาพรวมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปแต่โดยรวมแล้วการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นจะตอบรับในเกณฑ์ที่ดีการใช้ชีวิตของชาวราศีพิจิกที่ผ่านมาตัวท่านนั้นอาจจะทำงานแบบเดิมๆซ้ำๆอยู่เป็นประจำแต่ภายในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเปลี่ยนเข้ามากระตุ้นเข้ามาทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกมีไฟมีพลังพิเศษเกิดขึ้นแต่ชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นก็ต้องยอมทิ้งอะไรไว้ข้างหลังบางสิ่งบางอย่างท่านต้องสูญเสียออกไปบ้างก็ถือว่าในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสำหรับท่าน และต่อจากนี้ไปมีโอกาสมีบางสิ่งที่ท่านนั้นจะเจอทางแยก จะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมท่านจะตัดสินใจอะไรก็ขอให้คิดหน้าคิดหลังให้ดี คิดถึงตัวเองเป็นหลักระวังคำพูดคำจาของคนอื่นจะทำให้ท่านเลือกทางผิดหลงทางได้ ก็ขอเตือนในชาวราศีพิจิกหากมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ให้ถือว่าตัวเองนั้นเป็นหลักตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถือว่าดีที่สุด และในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอคนไกลเข้ามามีบทบาทกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติหรือการติดต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีบางช่วงที่ชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องมีการเดินทางมีการสัญจรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาและในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะปรับหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นแต่ก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งที่ทำให้ตัวท่านนั้นต้องหงุดหงิดใจนิดหน่อยเข้ามารบกวนจิตใจท่าน ก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกจะได้ร่วมงานกับคนที่ไม่ถูกชะตากันหรือไม่ถูกกันมีโอกาสที่ดวงวนเวียนจะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงเวลาที่ไม่นานเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังความคิดความอ่านคำพูดที่ดี มีโอกาสมีเกณฑ์ที่คำพูดหรือความคิดความอ่านจะทำให้เกิดปัญหาได้ ต้องระมัดระวังการทำงานร่วมกับคนที่ไม่ถูกกันไม่ถูกชะตากันมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งในส่วนนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากที่สุด สำหรับภาพรวมการงานในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีพิจิก ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกจะพบเจอกับทางแยกการวัดดวงการตัดสินใจที่กล่าวในข้างต้นก็คือ เรื่องงานก็ถือว่างานในช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ตัวท่านนั้นต้องมีความคิดแตกแขนงแตกยอดออกไปหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะต้องอยู่ในช่วงเวลาตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ชาวราศีพิจิกหากตัวท่านทำงานประจำหรืองานหลักในตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่งานเสริมหรืองานใหม่ที่ชาวราศีพิจิกได้ลองทำได้ลองสัมผัสผลลัพธ์จากงานเสริมหรืองานที่ท่านลองทำลองสัมผัสมานั้นถือว่าท่านมองเห็นค่าตอบแทนที่ดีหรือในบางท่านนั้นกลับได้ผลตอบแทนที่ดีกว่างานประจำเสียอีก จึงทำให้ในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพิจิกตัวท่านจะอยู่ในจุดที่ลังเลใจได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นตัวท่านรักพี่เสียดายน้องงานหลักก็ดีงานหลักก็มั่นคงงานเสริมงานอาชีพพิเศษท่านก็สนใจ ท่านต้องระมัดระวังความคิดความอ่านของท่านให้ดีหากท่านเลือกหรือแม้แต่ตัวท่านสามารถ ทำได้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ก็ขอให้ท่านนั้นทำอย่างสองอย่างควบคู่กันไปถือว่าเหนื่อยหน่อยแต่ท่านจะได้ผลลัพธ์จะได้รายได้ทั้งสองช่องทาง อย่าทิ้งช่องทางใดช่องทางหนึ่ง แต่ชาวราศีพิจิกก็ต้องแลกมาด้วยกับความเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่เชื่อว่าปัญหาในลักษณะนี้ชาวราศีพิจิกสามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน และในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการทำสัญญาเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีหรือแม้แต่ข้อตกลงข้อผูกมัดเกี่ยวกับตัวท่านเกี่ยวกับการงานให้ดี ระวังตัวท่านนั้นจะตกหลุมพรางหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะเสียรู้เสียเหลี่ยมบุคคลอื่นทำให้ตัวท่านนั้นเป็นรองในข้อสัญญาต่างๆขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีใช้ความรอบคอบจะตัดสินใจอะไรคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบในเดือนนี้อะไรที่วัดใจอะไรที่ห้าสิบ ห้าสิบขอให้ท่านนั้นถอยหลังมาหนึ่งก้าวตั้งหลักให้ดีพิจารณาให้ดีเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีพิจิกท่านจะผ่านพ้นและเลือกทางเดินถูกอย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม ในเดือนพฤษภาคมการเงินของชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าอยู่ในช่วงที่ดวงการเงินของท่านนั้นขึ้นเจิดจ้าแจ่มจรัสเป็นอย่างมาก หันซ้ายหันขวาก็มีโอกาสจะเป็นเงินเป็นทองให้กับท่าน รายได้จะมีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ดูเหมือนจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น หรือแม้แต่งานเสริมอาชีพอดิเรกคำว่าเงินก้อน หรือแม้แต่เงินเก็บเงินฝากต่อจากนี้ไปสำหรับชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อยแต่สำหรับโชคลาภของชาวราศีพิจิกในตอนนี้ชาวราศีพิจิกก็ถือว่าหากเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมดวงชะตาท่านจะตอบรับกับดาวพฤหัส มีโอกาสที่ดวงท่านจะเรียกโชคเรียกลาภมีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองแบบที่ท่านนั้นไม่ได้ออกเรี่ยวออกแรงก็ถือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านไม่ว่าท่านจะไปในทิศทางไหนหากผ่านพ้นช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาชาวราศีพิจิกมีโอกาสจะได้โชคลาภติดไม้ติดมือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคล ที่จะเกิดกับชาวราศีพิจิกในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป และสำหรับการเงินของชาวราศีพิจิกนอกจากตัวท่านจะได้เงินจากการทำงานที่จะมีช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นหรือแม้แต่โชคลาภที่มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้โชคลาภติดไม้ติดมือกันภายในเดือนนี้ โชคของชาวราศีพิจิกยังไม่หมดเพียงเท่านี้โชคด้านการเงิน ของอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนั้นต้องการที่จะปล่อยออกต้องการที่ขายหรือเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนปล่อยเซ้งปล่อยเช่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ปิดดีลปิดจ็อบกันภายในเดือนนี้มีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอนได้ขายสิ่งของต่างๆที่ท่านตั้งใจจะขายได้ปล่อยเช่าสถานที่ต่างๆได้เซ้งร้านอย่างที่ท่านตั้งใจหวังก็ถือว่าในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ท่านจะได้เงินเข้ามากกว่าเงินออกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกค่อนข้างสูงในทีเดียวในเดือนพฤษภาคมนี้ และสำหรับในด้านความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมชาวราศีพิจิกนั้นต้องยอมรับกันตามตรงเลยว่าตัวท่านนั้นเป็นราศีที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดดีอย่างมาก เรื่องเสน่ห์นั้นต้องไว้ใจชาวราศีพิจิกเด่นที่สุดก็คือคำพูดคำจา ชาวราศีพิจิกนั้นมีคำพูดเป็นสาลิกามีวาจาลิ้นทองพูดอะไรคนก็จะหลงไหลในคำพูดชาวราศีพิจิกไม่ว่าท่านจะทำอะไรคำพูดคำจาของท่านนั้นจะเรียกเงินเรียกโอกาสเรียกงานให้กับตัวท่านดีนักแลนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งของท่านยิ่งนัก แต่สำหรับจุดอ่อนของชาวราศีพิจิกก็จะมีเกิดขึ้นเช่นกัน ขอให้ท่านระมัดระวัง ชาวราศีพิจิกนั้นจุดอ่อนก็คือความรู้สึกอ่อนไหวได้ง่าย ตัวท่านนั้นสามารถพูดให้คนอื่นหลงคารมท่านได้ แต่ตัวของท่านเองก็มีความรู้สึกอ่อนไหวกับคารมของคนอื่นได้เช่นกัน หากท่านเจอคนดีก็ถือว่าดีไป แต่หากตัวท่านพบเจอกับคนที่คิดจะเอาเปรียบ คิดไม่ซื่อกับตัวท่าน ชาวราศีพิจิกก็จะเหนื่อยหน่อย ท่านต้องระมัดระวังเรื่องการเงินของท่านให้ดี มีโอกาสที่ท่านนั้นจะเสียเงินเสียทองเพราะความลุ่มหลงได้เช่นกัน ระมัดระวัง คนที่หน้าตาดี คนที่พูดจาดี มีโอกาสจะทำให้ท่านนั้นเสียทรัพย์ เสียเงินเสียทอง ขอให้ท่านระมัดระวัง รักใครก็รักได้ ชอบใครก็ชอบได้ แต่ขอให้ท่านนั้นรัก แต่อย่าลุ่มหลง ระมัดระวัง หลงแบบโงหัวไม่ขึ้น มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี สำหรับเรื่องสุขภาพของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังท่านมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ทางเดินอาหาร การทานอาหาร ระวังจะมีอาการท้องเสีย หรือแม้แต่จะเกิดอาหารเป็นพิษได้ ในช่วงเดือนพฤษภาคมท่านค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการกิน หรือแม้แต่ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ขอให้ท่านระมัดระวังดูแลสุขภาพในจุดนี้ของท่านให้ดี ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาจะไม่เป็น แต่ในเดือนพฤษภาคม อาการที่เกี่ยวกับลำไส้ การปวดท้อง การท้องเสีย จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับท่านบ่อยหรือมากกว่าปกติ ทีกว่าปกติ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ความสำคัญในจุดนี้ให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะทานบางสิ่งบางอย่างที่ตัวท่านนั้นมีอาการแพ้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังเลือกทานในเดือนนี้ให้ดี ไม่ว่าจะไปสถานที่ต่างๆ สถานที่ที่ท่านไม่คุ้นเคย การทานอาหารประจำพื้นที่พื้นเมือง ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี มีโอกาสที่ท่านนั้นจะเจ็บป่วยล้มป่วยได้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นำมาบอกนำมาเตือนให้ชาวราศีพิจิกได้ระมัดระวังภายในเดือนนี้ และสำหรับเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญมีดาวใหญ่โคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งกันมาก รวมไปถึงดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นดาวพี่ใหญ่ เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตายิ่งนัก ชาวราศีพิจิกหากตัวท่านต้องการที่จะเสริมดวงท่านก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นควรที่จะไหว้พระสวดมนต์ หรือตัวท่านนั้นควรที่จะอุทิศบุญด้วยการกรวดน้ำบทอิมินาบทใหญ่ ถือว่าจะได้กุศลผลบุญที่จะทำให้ตัวท่านนั้นผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่รบกวน ก็จะเบาทุเลาและจางหายลงไป ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งการทำนายการพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ คำทำนายคำพยากรณ์นี้หากชาวราศีพิจิกฟังแล้ว เห็นว่าเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาของท่าน ก็ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ